โอ้ยข้างหน้าก็มีว่ะโอ้โห
โอ้โหอย่างเยอะเลย
โคตรตึง โคตรตึงเลยว่ะ
ตึงตะลึงตึงตึงเลยทีนี้
มาลองกองแกงมาลองมันแนมมาอัพมาลองปองแปง
เอา ปลองมองแงงปองแปงเต็มเลยมาแล้ว
โอ้คนนอน ไปแล้ว
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ห้องนี้เล่นไหมเนี่ย
เล่นเล่น
4v4 เหรอ
ใช่ใช่
ไปด้วย
ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ
อะไรนะ ไปกันเลยทุกคน
ครับครับ
ไป
ฮัลโหลครับคนดูถ้าจะเล่นกดสนเยดีมาเลยครับ
เอา คนดูว่าไงคนดู
อะไรครับ
นายกำลังเล่นกับคนดูอยู่เหรอ
ใช่ใช่
ยิงมันยิงมันสวย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าได้เลย
โอ้แต่แล้วผมจะแต่แล้วครับ
ไหนไหนไหนตัวไหนเดี๋ยว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามาแต่ชุดที่
ได้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าข้างหลัง หายไปไหน
โอ้โหสองตัวเลย โอ้โหโอ้โหไม่หนึ่ง
โอ้โห ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ทีมเขาแดงหมดเลยนะฮะ นายอะไรเนี่ยท่านฮันท่านอีทอะไรเนี่ย
ท่านเอง
ท่านเอสล่ะ
ใช่ใช่
แล้วทำไมนายพูดอยู่คนเดียวแล้วเพื่อนนายไม่พูดอ่ะ
อ๋อมันอยู่ด้วยกันครับ
อ๋ออยู่ด้วยกันนะครับ สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยครับ
ใช่ เอา
อ๋อเพื่อน
ยิงหัวเชย เฮ้อ
มันอยู่ไหนนะ
มันอยู่ฝั่งขวายิงมันตัวสุดท้ายยิงไหน มันเจ็บ สวย
เดี๋ยวจะเปิดข้อนะครับแต่เดี๋ยว
อย่าเพิ่งเปิดห้องสิครับเล่นกับเราก่อน
อ๋อครับครับ
เอานายเล่นตานี้จบนายจะไปเปิดห้องแล้ว
ครับครับ
เอา นายไม่เล่นกับเราก่อนนะ อีกสักรอบอีกสักรอบสองรอบอะไรเงี้ย
ได้ได้ ได้ได้ โอ้โหไวไฟช้าครับ เอาเก้าเฉย
พี่
มันเจ็บมันเจ็บ
เยอะนะภาษา
เอ้ยไม่ล้มเลยเหรอ
อะไรกัน อ๋อเพื่อน
มันเจ็บหลายตัวเลยแต่มันไม่ล้ม นะ ยังไม่ล้มอีกล้มให้หน่อย
มันอยู่ไหนหมดวะ
มันอยู่ตัวนั้นนะตัวสุดท้ายแล้ว ลุมมัน
ตัว
สวย
โอ้โหเข้าหัวไม่หนึ่ง เข้าหัวแล้วไม่หนึ่งเมื่อกี้
โอเคโอเค
โอ้โหชุบหน่อย
เดี๋ยวเราไปชุบเองนายไม่ต้องกลัวนะ
ครับครับ
ครับครับ แตก
ไม่อยู่บนบ้านตัวนึง
อยู่บนบ้าน
ใช่ใช่
บนบ้านฝั่งอ้าว
โอ้โห โอ้โห นึกว่าอยู่บนบ้านจริง
เออ หมดเต้
ฮัลโหลครับตัวนี้ก็กำลังหาคนเข้าแคลนอยู่ครับ
ครับผม
อยากเข้าไหมครับ
ไม่อยากครับ ทีมฝั่งนั้นมีแรงโก
ไม่ใช่แรงโกแกรนด์มาสเตอร์
Grandmaster อ๋ออันนี้คือเดี๋ยวอันนี้คือ Grandmaster
ไม่ใช่
อ๋อนายเรียกว่า
โปร
Grandmaster ใช่ไหม
ใช่ใช่
สุดยอดไปเลย
<laughs> โอ้ยข้างหน้าก็มีว่ะโอ้โห
โอ้โหอย่างเยอะเลย
โคตรตึง โคตรตึงเลยว่ะ
ตึงตะลึงตึงตึงเลยทีนี้
มาลองกองแกงมาลองมันแนมมาอัพมาลองปองแปง
เอา ประลองมองแงงปองแปงเต็มเลยมาแล้ว
โอ้คนนอนตายแล้ว ร่วง
มา
อ๋อเนี่ย โอ้
โอ้โหอย่างเยอะ
ดูดิครับแกรนด์มาสเตอร์ก็โหดเหมือนกันเนี่ย
Grandmaster Grandmaster ก็ Grandmaster วะ ไม่ใช่ Go Master ใช่ไหม
ไม่ใช่แกรนด์มาสเตอร์อันดับหนึ่งของ
อ๋อ
ประเทศไทย
อ่ะ Grandmaster อันดับหนึ่งของประเทศไทย โอเค
ใช่ใช่ โอ้ข้างในข้างใน เดี๋ยวคนอ้อมไง
มีคนเจ็บครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังทางนี้เข้าชาติอยู่ครับ
โอเคครับได้เลย ระวังด้วย
ตอนนี้ท่านที่เข้าบ้านครับทางเอ็กซ์ตัวเลยครับเจ้าหนึ่ง
เอา
อ๋อ เฮียไม่ออกว่ะ เอาเฮีย โอ้ย มันตัวไม่ทันว่ะ โอ้โห
โอเค ขอซ้ำแล้วกัน
ตั้งในหัวไม่ทันโอ้
ตั้งไอ้วอลไม่ทันเดี๋ยว มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งแล้วก็ด้านซ้ายตัวหนึ่ง
โอเค
ด้านหน้ามันมี
มันหลบไปแล้ว
ฮัลโหลคนนี้ลงข้างล่างเลยลงข้างล่างเลย ลงไปข้างล่างเลย
ม็อบ
ลงไปข้างล่างเลยเพื่อน
โอเคสุดยอดไปเลย นายคุยคนเดียวอย่างนี้ตลอดเลยเหรอไม่เห็นเพื่อนนายพูดเลยนะ
อ๋อเพื่อนผมอยู่ด้วยกันครับ
อยู่ด้วยกันไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเลย
มันไม่อยากคุยครับมันไม่มีอารมณ์
เอา ไม่มีอารมณ์คุย แย่จริงๆ
ใช่ใช่มันเพิ่งทะเลาะกับแฟนอยู่เมื่อกี้
เอา น่าเศร้าเลยทีนี้ มันหายไปไหนกันหมดออกมา
ไม่รู้อยู่ข้างหน้านะ อ๋อบนบนบนมันอยู่บน มันอยู่ข้างบนนะ
เจอแล้ว อะไรวะเนี่ย อุ้ย นายข้างหลังท่านอิสยิงมันอิส เราตายแล้ว เอาละครับท่านอิสนะฮะยิงเข้าไป ยิงก็อะยิงข้างหลังนั้นแหละยิงเขา มาเหลือท่านอะไรเนี่ยท่านฮัน
ครับต้นหัน
ท่านฮันมา1-1มันวิ่งออกมาแล้วครับ
วิ่ง
ท่านฮันยิงเข้าไป มันเจ็บหนักครับมันเจ็บหนักครับท่านฮันยิง
ไปทาง ครับ เฮ้ยเจ็บคอแล้วว่ะ
เอาเจ็บคอแล้ว อย่าเพิ่งเจ็บคอดิคุยกับเราก่อนดิ
อันรอครับอันรอครับ
ซ้ายมีครับซ้ายมี
ครับครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้ย เกือบแต่แล้วนะกู ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
หมอบสองครับ ซ้ำก่อน
เหลือตัวเดียวแล้วครับช่วยเพื่อนก่อน
เหลือตัวเดียวแล้วครับทุกคน
โหเล่น AW ของกระบอก
ใช่เราต้องสองกระบอกแล้วตอนนี้กระบอกเดียวไม่ไหว สองบอกไปเลยสู้ตาย
ต้อง กระบอกต้องไหว โอ้โหไม่เข้าหัวว่ะ อ๋อ
โอเคครับหมอบไป
ด้านบนด้านบน
ตึงๆ ตัวสุดท้ายอยู่ไหนทีนี้
โอ้ไม่อยู่ข้างหน้า
หมดเต้
ชนะตลอดเลย
ใช่ ม็อบหนึ่ง
โอ้โหเข้าหัวเลย
ใช่มันอยู่ไหนตัวที่เหลือ เอามันคิดว่าเล่นซ่อนแอบหรือไง อ๋อมันอยู่บนบ้านเราแล้ว ท่านฮัน โอ้ เอาละครับมาไปกันหมดอย่างนี้ ชุลมุนแน่นอนครับ ชุลมุนแน่นอนครับอ้าว <laughs> เรียบร้อยเลยทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูท่านอิส จัดการมันท่าน
โอ้โห เดี๋ยวจะเปิดห้องนะครับแต่เดี๋ยวจะเปิดห้องนะครับ
อะไรนะครับ
ไม่มีอะไรครับ
เอา นายคุยกับใครอะเมื่อกี้
ผมกำลัง stream อยู่
อ๋อกำลัง stream อยู่แล้วมีคนดูกี่โอ๊ย
เพื่อน stream
เพิ่ง stream
โอ้โห ล่วงเลย
นี่เป็นไงล่ะ นี่
เดี๋ยวจะเปิดห้องนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ อุ๊ย ยิงอย่างแม่น เอ้ยไม่ใช่คนละทางคนละทาง
โอ้ ไปซื้อมาม่า
อ้าว
ใจกันแล้วกินมาม่า
อ๋อนายหิวมาม่าเหรอ
มา
มีคนอยู่ข้างบนเนี้ย
โอ้โหไม่มีวัวเลย
เออ
เฮีย
เออ
ปั๊มปาระเบิด ปาระเบิด
เอามันยิงโดนเราเฉย ระวังท่านฮัน
ไปเลยละกัน นี่เลยต้อง
เออฝากท่านฮันจัดการไปเลย
ตั้งส่งไปเลยครับ
ทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ปุ๊บปุ๊บ
น่าจะ
มันอยู่ในนี้เต็มเลย ม็อบ
ปาระเบิด
เออม็อบ ปุ๊บปุ๊บ
ขอหนึ่งคิว
หาขอหนึ่งคิว
ขอหนึ่ง
อ้าว
ตกใจเลยโอ้โห
มีคนอยู่ข้างบนน่ะ มีคนอยู่บนเนี้ย
ไม่อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว บ้านแอลบ้านแอล
เออโดนเฉย จัดการมันสวย ทุบ ม็อบ
โทษทีโทษทีนะครับอะไรนะครับสาจ้าสาจ้า
โอเคครับโอเค เอา ตายหมดแล้วเหรอ
ผมไม่ได้ใจหมดเลยครับโทษทีนะครับคนดู
ไม่เป็นไรครับคนดู
โอ้โห มันโดนผม
สวย ไปแล้วครับ ไว้เจอกัน
วอลเล็ตไม่มีครับขอโทษด้วยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ